ເຮລໂລ ສະບາຍດີກັບສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່น้องป้องปายเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องทองสีสาวลาวอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเฮ็ดข้าวเปียกกิน อันนี้ก็สิเป็นข้าวเปียกปลาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดกินเองเลย อ้าว คีบก็บ่ได้ ว้า สั่นดึดๆๆๆอยู่ มือมันยังเป็นแนวนี้ ก็ยังแนวนี้แหละ จับกล้องก็คิดว่ามันแผ่นดินไหว อันนี้ก็สิเป็นแจ่วสุกี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นมะเขือเจียวเขากินกับอีแม่กับคุณสามีนะจ๊ะ แต่ว่าคนพวกนี้เขาบ่ฮู้ทักทายกล้องทักทายเอ้ยอย่างดอก อันนี้ก็สิเป็นอันส่วนผัก ก็คือโอ้ลืมมะเขือดิบ บ่ได้เอามานำเนาะไปมันลงกินกระดิ่น
เป็นย่องลูก
เอาสลัดจำแจ่วสุกี้โคตรเข้ากันเลย
เจียวเผ็ดอีกแล้ว
พอไม่ได้ป่ะ
<laughs> อำเภอเจอว่ะ
อืม
เธอคงที่
มาพี่น้องกินน้ำกัน
เอาน้ำมาเนาะ
มันก็ให้เฮอุ้มเลย นี่ก็สิมีตอนเลือด มีผักบง มีป่า
มันเยอะมันเก็บเพื่อส่งก่อนเนาะ
เบิดไว้มันกินไว้
อืมมันจะเนี่ยมีเพชรแล้ว
นางก็ดู อู้ว่ะ
อู้อ๋อเออเพชรมา ตัวนี้
เอาเด้อ
มาตุ้ยกินข้าวเปียก เนาะ
แซ่บแห้ง
เอาบ่อายดู
คือหยัง
น้ำมันก็ตัก
เอากินไปกินมาน้ำข้าวเปียกเข้าตาเฉยเลยโอ้โห
จับถ้วยนี่
กินจังใดวันนี้ อีกคนก็กำลังหิวอยู่เลยเนาะ นั่งก่อน
โอ้ยเธอบ่
บดเกือบโอเค ไปเอาหมูเผ็ดดิบก่อน อันนี้ก็คือสิเป็นหมูเผ็ดดิบเนาะพี่เนาะ คุยกับพี่
เดี๋ยวลูกไปเป็นเจ้าของลูกนะ
คิวลูกเป็นเจ้าของลูกอยู่ไป
มามามา
เด้อ
นี่นี่ จานนี้ไป เนี่ยอร่อยปัญญาเลยนะไว้ เอาบ่หาอีก จ้าของลูกคุณ
อืม แมงถั่ว ผักกับ
ลูกพ่อบอกเลย
ล้างแช่น้ำเกลือแล้ว อืม
หมูนั้นมา ครับ แคทก็บ่มาถึง เอา
ไม่หอมหลับ
พักถือหน่อยเดียว
เราคือลายนี่ก็ทิ่มซะลูก เราก็ซ้อมกินซะลูก เบิ่งคือบ่งามเอ้ย ยังจับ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 อีก คืออะไร
<laughs>
พ่อนะ กินให้เบิ่ง
อืมมะเผ็ดอยู่ใส่วะ
เด้
บ่ตัวที่ค่อยคัดแล้ว
ดูแล้ว เอา
อืม
เอามาสด
มันอยู่ข้างในบ่
เอาล่ะพี่น้องแล้วตอนนี้เราก็ได้กินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อิ่มแห้งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราหิวข้าวแห้งก็คือว่า ตอนเช้าเนาะ เฮาบ่ทันได้กินหยัง ก็เลยว่าหิวข้าวเอาแท้ว่า คิดว่าอยากกินข้าวเปียก ก็เลยซื้อปลามาเฮ็ดข้าวเปียกกินข้าวเช้าเนาะพี่น้องเนาะ สภาพก็คืออิ่มบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำให้เบิดถ้วยนั้นเกือบตายเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็เลยได้มาพากย์เอาตอนท้ายเนาะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นเปิดเพลงให้ลูกน้อยเนาะ เฮาก็เลยได้มาพากย์เสียงเอา เพราะว่ามันสิติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ นี่สำหรับถ้วยก็คือเกลี้ยง ส่วนผักเฮาก็คือยังเหลืออยู่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง แจ่วสุกี้ก็คือเหลือแต่ติดถ้วยเนาะพี่น้อง ที่เหลือก็คือเบิดเลย สำหรับคลิปนี้สาวสีก็ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจสาวสีเด้อ ขอขอบใจที่รับชมคลิปเนาะ สำหรับใผที่มักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสีแหน่เด้อ และสำหรับคลิปนี้สาวสีก็สิขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้เนาะ ขอเก็บถ้วยเก็บจานไปล้างก่อน ขอขอบใจที่รับชมคลิปไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย